มีคำถามมาครับว่าทำไมเวลาเขาออกแบบบ้านนะครับสถาปนิกเนี่ยร่นระยะจากขอบรั้วเนี่ยมาตั้ง 2 เมตร ในขณะที่บางทีครับเราไปเห็นโครงการต่างๆเนี่ยระยะร่นเนี่ยมันเหลือแค่ประมาณ 50 เซนเอง หรือว่าในบางทีเนี่ยก็เรียกว่าทำกันจนแทบจะชิดรั้วชิดกำแพงไปเลย เดี๋ยววิสรุปให้ครับอันดับแรกก่อนคุยเรื่องกฎหมายเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราก่อสร้างสร้างบ้านนะครับ โดยปกติแล้วครับระยะร่นจากรั้วข้ามมานะครับ ในกรณีที่ตัวผนังด้านนั้นเนี่ยมันมีช่องเปิดนะครับ อาจจะเป็นพวกหน้าต่างหรือว่าประตูเงี้ยครับ อันนี้ตามกฎหมายเราจะต้องร่นมา 2 เมตรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในผนังด้านนั้นนะครับมันเป็นช่องปิดนะครับ หมายความว่าเป็นกำแพงหมดเลยนะครับ ไม่มีประตูไม่มีหน้าต่าง อันนี้ก็สามารถจะร่นเหลือ 50 เซนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เวลาเราไปเห็นกันว่ามันร่นน้อยๆครับ ก็เป็นไปได้ครับว่าด้านนั้นเนี่ยเขาไม่มีตัวประตูหรือว่าไม่มีตัวหน้าต่างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคำถามว่าเอ๊ะแล้วที่เขาทำกันจนชิดกำแพงชิดรั้วเลยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในการต่อเติมครับก็ต้องบอกว่าถ้าโดยหลักการแล้วพวกนี้ก็ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราไปขออนุญาตนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในการต่อเติมนะครับ จนเต็มพื้นที่จนชิดรั้วอันนี้ก็เขาก็จะไม่ขออนุญาตนะครับ ก็แอบทำกันไปเลยครับ